ขอบคุณครับ ตัวอะไรมาส่งเนี่ย นี่เลยเพจนี้ เราไปแกะดูกันนะครับว่าข้างในมันคือตัวอะไรนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ Iron Man Mark สี่สิบสาม นะครับ ของค่าย Threezero นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ก็จะบอกวิธีการเล่นนะครับ มีของที่ให้มานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีฐานมาให้นะครับ เราก็จะต้องมาหาฐานเองนะครับ ในคู่มือก็จะบอกว่าใช้ฐาน เอ จี หนึ่ง นะครับ ฐานผมไม่มีนะครับ เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปแทนนะครับ วิธีการถอดใส่ฐานที่หัวนะครับ วิธีการถอดใส่ฐานที่ตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คู่มือวิธีการเล่นนะครับ นี่ วิธีการจัดท่านะครับ มีมาให้สองถาดนะครับ มีฐานนะครับ แล้วก็ถาดตัวนะครับ พร้อมชุดมือนะครับ ของทั้งหมดที่มีมาให้นะครับ มีตัวนะครับ มี part effect นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว missile นะครับ ตรงแขน แล้วก็จะมีในส่วนของชุดมือนะครับ มีมาให้อีกเอ่อสี่คู่นะครับ แล้วก็มีฐานมาให้นะครับ เรามาดูฐานก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสลักเป็นร่องมานะครับ Infinity Saga นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะทำตัวอื่นออกมาด้วยหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นตัวพวกตัวหลักๆนะครับ พวกเอ่อ Mark สาม Mark สี่สิบสาม สี่สิบสอง Mark หก Mark เจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเสามาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราก็ต้องมาเสียบให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เราจะเสียบได้แบบนี้นะครับ มือนะครับ มือก็จะมีมาให้สี่คู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือในส่วนของใส่ตัว Part Effect นั่นเองนะครับ นี่ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัว missile นะครับ สองอันนะครับ ใส่ได้ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เปิดไฟหรือเปล่านะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ไว้เปิดไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเจ้า Mark สี่สิบสาม ตัวนี้กันนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ที่ได้จับนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะครับ ต้องมาดูนะครับว่ามันหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักใช้ได้นะครับ ทุกคน อ่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว ซี ดี Toy นะครับ อ่ะ ซี ดี Toy จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม กรัมนั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ เท่ากับว่าค่าย แซด ดี สองตัวนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ค่ายนี้นะครับทำออกมานะครับ ค่อนสเกลค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะครับ มันเป็นขนาด เอ่อ ทางค่ายเขาบอกว่าเป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับ แต่ตัวจะเป็นขนาดหนึ่งต่อสิบนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว แซด ดี Toy นะครับ ความสูงมันจะเท่าๆกันเลยนะสำหรับสองตัวนี้นะครับ ทางค่ายเขาบอกว่าเป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับแต่พอได้จับดูแล้วนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับไซส์หนึ่งต่อสิบนะครับรู้สึกว่าตัว Mark สี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่หนึ่งต่อสิบสองแล้วนะครับมันจะเป็นหนึ่งต่อสิบนะครับอ่าแล้วก็ความสูงของเขานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับตัวนี้ใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หัวนะครับก็จะมีใส่ถ่านสองก้อน ในส่วนของถ่านผมไม่มีนะครับตัว เอ จี หนึ่ง นะครับผมใช้เป็นตัวเอ่อตัวนี้นะครับ แอล อาร์ หกสองหนึ่ง นะครับใส่พวก Hot Toy หรืออะไรนะครับก็เบอร์นี้ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับพอดีเลยนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้นะครับใครที่ไม่มีนะครับก็ลองเข้าไปสั่งใน Shopee นะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับสำหรับแผงนี้นะครับทั้งแผงเลยนะครับมีประมาณสิบก้อน มีประมาณสิบก้อนนะครับนี่เบอร์ แอล อาร์ หกสองหนึ่ง นะครับผมลองเข้าไปสั่งดูนะครับ วิธีการใส่ถ่านนะครับที่หัวนะครับ ก็สไลด์ออกมาแบบนี้นะฮะไอ้น็อตออกมานะครับ ตัวนี้ผมใส่ถ่านไปแล้วนะทุกคน ถอดน็อตแล้วนะครับก็เปิดตัวฝาครอบอันนี้ออกมานั่นเองนะครับตัวรางถ่านตรงนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับดึงออกมาได้นะในส่วนของถ่านตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองดึงออกมาให้ดูนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็มีสวิตช์ไปเปิดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับที่เขาให้มานะครับเวลามันอยู่ในหัวนะครับเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับกดเอานะมันก็จะง่ายกว่านะครับอ่ะถ่านนะครับนี่ใส่แล้วก็จะพอดีเลยนะครับสองก้อน แค่นี้นะครับก็เปิดไฟดูนะครับ สว่างใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงหน้าอกแล้วกันนะครับถ่านนะครับก็ดึงออกเลยนะครับดึงท่อนบนกับท่อนล่างนี้แยกออกจากกันนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ นี่ก็จะมีเสาเป็นเดือยแบบนี้นะครับเสาตัวนี้มันก็จะสามารถโยกได้ด้วยนะครับทุกคน เวลาก้มหรือเงยนะครับ ที่เขาทำออกมาถอดได้แบบนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ตัว Mark สี่สิบสี่นะครับนี่ จะไปใส่เท่าตัว Mark สี่สิบสี่มันก็จะได้ครึ่งตัวประมาณนี้นะครับมันก็จะโผล่ออกมาช่วงช่วงท่อนบนนะครับ สำหรับเจ้าตัว Hulkbuster นะครับอ่ะ รอเลยนะครับรอเลยนะครับสำหรับตัว Hulkbuster นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของน็อตมาให้ตรงนี้นะครับเราก็ไขน็อตออก แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับดึงออกมานะครับ ก็จะมีนี่ครับ ใส่ฐานเข้าไปเหมือนกันนะครับสองก้อนเช่นกันนะครับตัวนี้สวิตช์จะอยู่ด้านหน้านะครับ สว่างใช้ได้นะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีวิธีเปิดปิดอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับที่เปิดปิดนะครับกดตรงนี้เลยนะครับ สว่างมากเลยนะครับ ดูรายละเอียดข้างในก่อนนะครับนี่เขาก็จะมีลวดลายให้ด้วยนะครับตรง Arc Reactor นะครับ กดเข้าไปนี้ครับ อ่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะครับในกล้องก็จะมองไม่เห็นลวดลายนะครับแต่ของจริงนะครับจะมองเห็นลวดลายของตัวนี้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปเลยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับส่วนหัวนะครับก็โยกซ้ายโยกขวานะครับเงยหน้าก้มหน้าได้เยอะนะครับ นี่นะครับแต่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วก็หัวนี่นะครับกับคอมันจะแยกกันนะครับมันก็จะสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ แต่มันค่อนข้างแน่นนะครับก็ค่อยๆระวังนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของตรงเกาะด้านหน้านี่นะครับนี่เขาทำออกมาใช้ได้นะครับทุกคน ดูดิ เออใช้ได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เลยนะ อ่ะเรามาดูในส่วนของเกาะไหล่นะครับ ยกได้แบบนี้นะครับก็จะมีแกนตัวนี้นะครับระวังนิดนึงนะครับระวังหัก อ่ะประมาณนี้นะครับแขนนะครับ อ่ะก็ยกได้นะครับ กางได้ประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่ะ ก็หมุนได้นะครับหมุนได้ก็ต้องลองดูนะครับค่อยๆ จับดูนะครับตัวท่อนนี้ก็จะหมุนได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับแต่มันแน่นแน่นทุกส่วนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ แขนนะครับก็สามารถงอได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ยกได้งอได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับทุกคน ช่วงนี้นะครับก็สามารถขยับตามได้นะครับนี่ นะ ดึงออกมาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็แน่นนะครับก็ยกได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันดึงออกมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ หมุน นะได้นะครับ หมุนได้รอบเลยนั่นเองนะครับทั้งสองข้างก็ขยับเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างขยับเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของท่อนตรงกลางตรงนี้มันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนในส่วนของท่อนตรงกลางตรงนี้นะครับก็ก้มมาได้แบบนี้เลยนะทุกคน ข้างหลังพอก้มมาแล้วนะครับก็จะเห็นลวดลายข้างในด้วยนะครับทุกคน มันไม่ได้โล่งเลยนะครับมันก็ทำรายละเอียดข้างในมาให้ด้วยนะถือว่าโอ้ รายละเอียดค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะหันมาด้านหลังแล้วนะครับก็ดูตรงปีกข้างหลังก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ เปิดได้นะครับเปิดได้นะครับทั้งสองข้างนะครับ เวลาทำท่าบินนั่นเองนะครับประมาณนี้แต่รายละเอียดข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน เรียบ ตรงนี้นะครับแกะออกมาได้นะครับเอาไว้เสียบกับตัวฐานนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะ เสียบตัวฐานแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงขาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงข้างตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ ตรงข้างเอวนะครับ จะไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาได้นะครับ อ่ะแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับตอนแรกนะที่ผมได้ตัวนี้มาแล้วก็แกะ ทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ไอตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่ ตัวนี้มันใส่มาให้ผิดนะฮะ มันใส่มันจะมีข้างในนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่า L R นะครับ อ่ะข้างนี้ L นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ L ส่วนข้างนี้ก็จะเป็น R ไอตัวพับตัวนี้นะครับ ที่ผมได้คือได้ R มาทั้งสองอัน พอได้ R มาทั้งสองอันปุ๊บเบี้ยวนะครับ ข้างนี้ก็จะเบี้ยวอ่ะแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนี่ ผมก็ส่งไปให้ทางเพจดูเขาก็น่ารักมากเลยนะครับ เขาเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมาให้ผมเลยนะ คือเป็นตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเพจด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ที่พีไปกับเพจนี้นะครับ อ่ะใครที่อ่าสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปพีที่เพจนี้ได้เลยนะครับ เขารับ pre-order ของเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่งค่อนข้างไวนะครับ ของได้ค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะครับ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตรงขาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็โยกลงมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ทำมาไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ สามารถสไลด์ลงไปได้นะครับ เราก็ต้องค่อยๆบิดลงไปแบบนี้นะฮะนี่ ค่อนข้างแน่นนะครับ อย่างแน่นหมดเลยนะครับ แทบจะไม่เจอจุดหลวมเลยนะครับ ก็หมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เนี่ยดูจะโยกทีนึงครับ แข็งมากนะครับ ทุกคน แล้วก็งอได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทุกคนนี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้กระดกไปข้างหน้าได้ อันนี้ชิ้นกระดกไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวขาตรงนี้ก็สามารถขยับได้แบบนี้นะครับ ซ้ายขวาโยกนะครับ นี่มันจะเป็นแกนเล็กๆอันนึงนะครับ แต่ค่อนข้างแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลายเท้างอขึ้นได้แบบนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านเท้านี่นะครับ ก็สามารถใส่ในส่วนของ part effect ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ใช้ได้นะครับ แน่นนะครับ แน่นแน่นมาก ขยับที่นี้โอ้โหประมาณนี้นะ แน่นนะ แล้วก็ดึงกลับคืนไปนะครับ แบบนี้ ทั้งสองข้างก็ขยับเหมือนกันนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของจุดขยับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สีตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สีสวยมาก สีถือว่าสวยมากๆติอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าเอ่อในส่วนของข้างในตัวนี้ครับมันขาวเกินนะครับถ้าเกิดเขาทำรอยที่มันเอ่ออย่างเช่นเอา panel line นะครับ แต้มให้มันเป็นแบบคาบๆหน่อยน่าจะสวยกว่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเส้นนะครับมันไม่มีมันไม่ได้เดินเส้นอะไรมาให้เลยนะครับอย่างค่าย ซี ดี Toy เขาก็จะเดินเส้นมาให้ด้วยนะครับทุกคนพวกตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือไม่มีเส้น ไม่ได้เดินเส้นอะไรมาเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ สีทองสีแดงเพียวๆสีเงินเพียวๆเลยนะครับ มันก็ยังดูแบบแปลกๆหน่อยนะ ผมว่าถ้ามันเดินเส้นมาด้วยนะมันจะสวยกว่านี้นะครับอย่างค่าย Hot Toy หรือค่าย ซี ดี Toy เขาก็เดินเส้นมานะครับทุกคน อ่าประมาณนั้นนะครับติแค่นี้นะครับถ้าเดินเส้นมาจะสวยกว่านี้นะครับ งานสีนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าถือว่าสวยสีทองทำมาสวยนะครับสีทอง แต่สีทองมันไม่เงานะทุกคนเป็นเป็นสีทองแบบด้านๆหน่อยนะ สีทองนี่จะไม่เงานะครับจะเป็นด้านๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาเปรียบเทียบในส่วนของสีทอง ของค่าย แซด ดี Toy ให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเป็นของค่าย แซด ดี Toy นะครับสีทองก็จะประมาณนี้นะครับ สีทองของตัว Mark สี่สิบสาม ตัวนี้ครับจะสว่างกว่านั่นเองนะครับจะสว่างกว่านะครับ ในส่วนของสีนะครับแล้วก็ความเนียนของสีนะครับที่พ่นออกมานะครับผมว่ามันเป็นพลาสติกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มันก็พ่นออกมาได้เรียบแล้วก็เนียนกว่านั่นเองนะครับ ถ้าอย่างชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นผสมยางหรือกับพลาสติกนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเนียนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่ในส่วนของของ ซี ดี Toy เห็นไหมครับเขาตัดเส้นสีดำมานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับที่ตัดเส้นมานะครับพอไม่ตัดเส้นมันก็จะล้นแบบนี้เลยนะทุกคน อืมแต่ตัดเส้นออกมาก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ในส่วนของสีแดงสวยกว่า ซี ดี Toy เยอะเลยนะครับ สีมีความเงาฉ่ำกว่านะครับในส่วนของสีแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของสีก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับตัวนี้นะครับผมชอบในส่วนของน้ำหนักของเขานะครับทำออกมาค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงไหนมันเป็นเหล็กบ้างนะครับ โดยการเอาแม่เหล็กมาดูดนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูดดูนะครับว่าตรงไหนมันเป็นเหล็กนะฮะ ขาเป็นแม่เหล็กหรือเปล่านี่ ก็ดูดได้นะครับก็ดูดอยู่นะครับ ก็ถือว่าดูดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อน ชิ้นนี้ก็หนักนะครับในส่วนของชิ้นตัวนี้นะครับก็ถือว่าหนักนะครับ เออใช้ได้นะครับ ในส่วนของท่อนบนนะครับท่อนบนน่าจะอยู่ตรงข้างในนะครับ นี่ช่วงแขนช่วงอะไรตรงนี้นะครับเป็นเหล็ก เนี่ยฮะ โอ้ตรงนี้ดูดแรงมากเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่ค่อยดูดเท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของชิ้นเหล็กนะครับ เออเห็นไหม ถือว่ามันหลายจุดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรียกเป็น die-cast ได้เลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Mark สี่สิบสาม ที่ทำมาเป็นเหล็ก die-cast นะครับ ค่อนข้างที่จะโหแน่น แน่นจริงๆเรามาเปลี่ยนดู part มือกับตัว นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ missile นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะใส่ได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ติดในส่วนของ part effect นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ missile นะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ Mark สี่สิบสาม ของค่าย Threezero นั่นเองนะครับ สีก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ จัดท่าได้ดีมากๆเลยนะครับ ข้อต่อค่อนข้างแน่นนะครับ จุดข้อเสียตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ เอ่อติแค่ว่ามันไม่ได้เดินเส้นเดินอะไรมานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงสีเงินเงินตรงนี้นะครับ มันไม่มีคราบมีอะไรมาเลยนะครับ มันไม่ได้เดินเส้นมานั่นเองนะ ถ้ามันเดินเส้นมาหน่อยนะครับ มันก็จะสวยและสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเล็กที่โคตรสวยนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับ คุ้มเกินราคาแน่นอน ก็ลองไปหาดูนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ บางเพจบางร้านก็ของเข้าแล้วนะครับ น่าจะได้รับกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวต่อไปนะครับ รอได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Hulkbuster Hulkbuster ตัว Mark สี่สิบสี่ได้เองนะครับ แล้วตัวนั้นน่าจะต้องใหญ่มากๆนะครับ แล้วจุดขยับของเขานี่ดูภาพโปรโมทแล้วถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ มีจัดธงจัดท่าได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับ ของออกมา ผมก็ไม่ได้ pre-order ไว้นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ของหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ pre ต่างหากนะครับ หวังว่าคงจะทำ Mark อื่นๆออกมาอีกหลายๆตัวนะครับ เพราะว่างานมันค่อนข้างที่จะสวยและก็ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะนะแล้วลองมาใส่ฐานดูนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะ แบบนี้นะครับ เป็นท่าบินไปเลยนะครับ อ่าในกล่องเขาก็จะมีในส่วนของตัวฉากมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนี่เลยนะครับ ก็จะมีฉากมาให้แบบนี้นะครับ นี่เราก็เอามายืนกับ figure นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งโชว์ในตู้สวยๆได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฉากหลังสวยใช้ได้นะครับ อ่าก็อาจจะเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหนึ่งต่อสิบนะครับ ซี ดี Toy นะครับ แล้วก็ Mark หกข้างหลังก็จะเป็น ซี ดี Toy เหมือนกันนะครับ เป็น Damage นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Mark สี่สิบสามของค่าย Threezero นั่นเองนะครับ ขนาดพอๆกับตัว แซด Toy เลยนะครับ ความสูงของเขานะครับ ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของค่าย e-model นะครับ ตัวนี้เป็น Mark ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ทำสีใหม่นะครับ ทั้งตัวเลย ลองเข้าไปดูคลิปกันได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งต่อหกนะครับ ของค่าย Hot Toy นะครับ เป็น Mark แปดสิบห้า นะครับ ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ Iron Man ตัว Mark แปดสิบห้า ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ความสูงนะครับ และเข้าขนาดของ Iron Man แต่ละค่ายนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูก็รอติดตามชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ ยังไงอย่าลืมไปกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กด Subscribe เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ